สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะสำหรับในลาวพัฒนางวดที่แล้วนะครับก็ออกไปที่ใน19นะฮะ19ตรงๆนะครับซึ่งถ้าเลขออก19นี่นำสูตรนี้ไปใช้นะครับก็เข้ามาหลายๆงวดแล้วนะครับเนาะอ่ะในงวดที่แล้วนะครับออกไปในที่นะครับ7 7 9 8 5 3ออก2 8 5 4 1 9นะครับอ่ะ เลขที่ออก19นะครับไม่ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างเนี่ยต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะฮะยังไงก็ขอให้สูตรนี้เดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับก็จะมีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ออก19นะครับอ่ะออก19ก็ออกบนเหมือนกันนะครับก็จะเป็นที่1 1 9 1 2 6 9นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นที่ใน3 1 6 6 1 9นะครับแล้วก็ถัดมาจาก19นี่ก็จะเป็นที่7 2 1 1 5 5อันนี้เป็นช่วงที่ออก19บนเหมือนกันเลยนะครับ ถัดมาก็ไปออก19ล่างนะครับเนาะเอางวดก่อนหน้ามาด้วย7 3 1 5 9 6 6 0 1 9 5 9นะครับแล้วก็จะไปที่ใน2 7 6 8 0 4นะครับอันนี้จะเป็นในที่เลขออกนะครับอ่ะก็ออกล่างเนาะออกบนออกบนนะครับนี่มี5เหมือนกันนะมี19เหมือนกันแล้วจะเป็น54 59เนี่ยเลขมันจะออกเหมือนกันหรือเปล่า นะครับถัดมานะครับที่ออก19นะครับอันนี้ก็จะเป็น19ล่างเหมือนกันนะครับก็ออกไปที่ใน9 9 2 9 6 2 9ถัดมาเป็น1 7 1 9 7 6นะครับถัดมาก็จะเป็นที่ใน0 8 5 8 0 0นะครับหรือว่ามันจะออกเบิ้ลนะครับเนาะเนี่ยมันก็เบิ้ลไปแล้วนะครับ2ช่วงเลยนะครับ มีช่วงนี้นะที่ไม่เบิ้ลนะฮะ ก็เอาอีกสักช่วงแล้วกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะออกไปในที่ใน6 1 6 1 4 9 6 4ถัดมาเป็น5 3 19 19นี่อันนี้ก็ออก19ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับถัดมาก็จะไปในที่4 1 4 2 2 2นะ ก็เท่าที่ดูแล้วทั้งถามช่วงที่ยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยนะครับก็มีแต่เลขเบิ้ลทั้งนั้นเลยแต่ก็เบิ้ลไม่ซ้ำกัน5 5 0 0 2 2มาแล้วนะครับเนาะที่ยังไม่ได้เบิ้ลตรงนี้ก็จะเป็นที่ใน1 1 1 1 3 3 4 4 5 5ไปแล้วเนาะแล้วก็6 6 7 7 8 8 9 9เนาะ ก็ลองนำไปจับเลขเบิ้ลดูแล้วกันซื้อเลขไม่ต้องกลับนะครับเนาะถ้าดูวิเคราะห์เจาะลึกเข้าไปนะครับก็จะได้ในตัวเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับ2ตัวมา1ตัวนี่ก็จะนำไปที่ในหลักหมื่น ก็คือหลักหมื่นงวดก่อนหน้าที่จะมาออกนะครับในหลักหมื่นงวดที่ออก19เนาะนี่หลักหมื่น หลักหมื่น7อันนี้ก็จะเป็น3นะครับก็คือนำหลักหมื่นเนี่ยไปเพิ่มแต้มนะครับ1เพิ่มไปก็จะเป็น2นี่ก็มา1 0เพิ่มไป1แต้มก็จะมา0หลักหมื่น งวดที่ออก19 7เพิ่มไปก็จะเป็น8มา8 3หลักหมื่นงวดที่ออก1 9 3เพิ่มไปก็จะเป็น4นี่มา4นะครับ ก็ ต่อมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับเนาะนี่แหละนะครับก็ได้ตัวเด่น2ตัวมา1ตัวแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะมานะครับสอดคล้องกันนะครับกับในตัวเด่นตรงนี้นะครับตัวเด่นตรงนี้ก็คือนำในงวดก่อนหน้าก็คืองวดนี้ นะครับ งวดนี้งวดก่อนหน้าก็ หลักพันเนาะ อันนี้หลักหมื่นอันนี้จะเป็นหลักพันนะครับ เนี่ยตรงนี้จะไปลดแต้มนะครับจาก1นะฮะ จาก1ก็จะเป็น0นี่ก็1มาชนกันก็มา1ตรงนี้มันกัน1ลดแต้มไปก็จะเป็น0เนี่ย1กับ0มาชนกันก็มา0อันนี้เหมือนกันนะครับหลักพัน9ลดแต้มไปเป็น8เนี่ยมันชนในที่8 8เนี่ย เนาะมันก็จะได้คัดไปให้มันน้อยๆนะครับ หลักพันอันนี้เป็น4 4ลดแต้มไปเป็น3อันนี้ก็ชน3กับ4ก็มา3กับ4เนี่ยถ้ามันชนกันตัวเดียวแบบนี้มันก็จะได้คัดน้อยๆ นะครับอันนี้เอาเริ่มจากใน หลักหมื่นตรงนี้ก่อนนะครับ8เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9แล้วก็งวดก่อนหน้า หลักพันนะครับ9ลดแต้มไปก็เป็น8ก็แสดงว่างวดนี้เน้น8กับ9นะครับถ้าเน้น8กับ9ถ้าเลขเบิ้ลจะมา8 8 9 9เนี่ย เนาะใครทุนน้อยก็ซื้อไว้จับไว้ติดไว้แค่นี้ก็ได้นะครับก็ได้เลขเด่นแล้วเนี่ยนะครับ ชุดเนี้ย แล้วนำตัวไหนมาจับก็เอาตัวนี้เลยนะครับ ของแต่ละงวดในหลักหมื่น ในหลักหมื่นอันนี้เป็น9 3 2แล้วก็1เนี่ยหลักหมื่นของในงวดก่อนหน้าที่จะมาออก19นะครับล่าสุดก็ต้องเป็น7เนี่ย นำไปเพิ่มแต้มนะครับนี่ ก็จะเป็นที่ใน9 9 0 1 2นี่มาจับกันกับในชุดนี้นี่ ชุดนี้ก็ได้นี่1 1 1เหมือนกัน เนี่ยมันก็จะมีใน1 1เนี่ยมาจับเนี่ย อันนี้เหมือนกันนะครับได้0เด่น0แล้วเนาะ ตัวนี้ชนกัน0กับ1นะก็นำในที่ในหลักหมื่นงวดก่อนที่จะออก19นะครับเพิ่มแต้ม3 4 5 6นะครับเนี่ยก็มา0 4อันนี้เหมือนกันช่วงนี้เหมือนกันนะครับได้8แล้วเนาะได้เด่น8เพราะมันชนกันก็เน้น8ตัวที่มาจับเลยนะครับก็นำตรงนี้หลักหมื่น2 3 4 5เพิ่มให้ได้4ตัวเด่น นะครับก็8 5เลย ช่วงนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็ได้3กับ4ที่มันชนกันแล้วเนาะนะครับนี่เด่น4มาล่างครับ ก็นำหลักหมื่นนะครับ1 2 3 4เพิ่มไป4ตัวเด่นนะครับก็จะได้ในที่ใน4 2 2 4นี่4 4มาตรงนี้นะฮะ2ก็ มาตรงข้างล่างตัวนี้ นั่นแหละนะครับ ล่าสุดก็แสดงว่า8กับ9นะครับในที่ในตัวเด่น นะครับยังไงก็ขอให้สูตรนี้นะครับมันเดินดีเข้าต่อเนื่องแล้วกัน นะครับก็หลักหมื่น ก็จะเป็น7นะครับ7 8 9 0เนี่ย มันก็มีโอกาสนะครับที่จะเบิ้ล88กับ99เนาะใครทุนน้อยนะครับหรือชอบในเลขนี้ก็นำไปซื้อนำไปจับแต่บางทีหวยออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีตัวเลขในชุดนี้เลยก็เป็นได้นะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับในสูตรหวยนะครับเลขที่ออก19นะครับก็นำสูตรนี้ไปใช้แล้วกันนะครับนี่แหละ8กับ9ไม่8กับ9ไม่8ก็9นี่แหละเนาะหรืออาจจะออกเป็นเลขเบิ้ลก็ได้นะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรอื่นๆเนาะอย่างงวดที่แล้วนะครับที่เปรียบเทียบใน3ตัวเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปนะครับเนาะเนี่ย ใช่ว่ามันจะไม่เข้านะครับมันก็เนี่ยมันก็มีที่เข้านะที่ผมเขียนให้ลงก่อนหวยออกนะครับสำหรับในสูตรนี้ไม่ใช่ว่าหวยออกมาลงให้นะครับเข้าก็ว่าเป็นไปตามเข้านะฮะหลุดก็ว่าไปตามหลุดนะครับเนาะใครอยากดูว่างวดล่าสุดเนี่ย3ตัวเนี่ย นะครับมันออกนะครับ419เนี่ยนะครับผมเขียน3ตัวให้ตัวไหน ก็ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับใน419 149 941เนี่ย นะครับเพราะว่ารอบที่เราลองใช้แบบนี้แล้วก็มา3ตัวนะครับรอบนี้จะได้3ตัวตัวไหนก็กดย้อนหลังคลิปไปดูแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ